สังเกตว่าผู้หญิงคนนี้อายุ เจ็ดสิบ ปี ยังเต็มไปด้วยคอลลาเจน ทั้งหมดเพราะฉันฟังคำพูดของเธอ ก็คือครีมนี้ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องผสมใช้ทันทีหลังล้างหน้า คุณไม่จำเป็นต้องซื้อลิปสติก แต่ฉันอยากซื้อสิ่งนี้โดยไม่บอกสามี ผู้หญิงทุกคนจงฟังทางนี้ อย่าหลงกลอีกเลย ฉันอยากจะถามผู้ไลฟ์สดและผู้ผลิตเหล่านั้นด้วย คุณต้องการใบหน้าของคุณอีกต่อไปหรือไม่ คุณทุกคนบอกว่าคุณเป็นโรงงานใช่ไหม ยังอยากได้หน้าอยู่ไหม ขอโทษฉันขอถามได้ไหม คุณมีห้องปฏิบัติการโรเช่นนี้หรือไม่ มีโรงงานรถดังกล่าวหรือไม่ มีไหมดูราคาที่เขาขายให้คุณสิ ราคาโรงงานหรือเปล่าคะ โรงงานต้นทางที่แท้จริงอยู่ที่ไหน วันนี้ผมจะพาคุณชมการไลฟ์สดในโรงงาน ฉันจะทำให้คุณเห็นมันจริงๆ สินค้าของผู้ผลิตราคาเท่าไหร่ โชคดีที่ฉันไม่ได้ซื้อมันเมื่อวานนี้ ตอนนี้ผู้จัดการโรงงานกำลังจะกลับบ้านเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ ผู้ผลิตกำลังทำอะไรบางอย่าง
หากคุณไม่ซื้อในครั้งนี้คุณจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่ สั่งหนึ่งได้สอง ซื้อหนึ่งได้สอง เพียงพอให้คุณใช้ได้นานเกินครึ่งปี แม่ของฉันอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ใช้หมดไปสองขวดแล้ว คุณพบสมบัติจริงๆ เมื่อดูวิดีโอนี้ พี่น้องสตรีในวัย สามสิบ และ สี่สิบ ควรรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อลิปสติก แต่ฉันอยากซื้อสิ่งนี้โดยไม่บอกสามี
ทาก่อนนอน สวยงามเหมือนดอกไม้ หากใช้งานต่อเนื่อง ใช้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ นี้ทุกคืนก่อนเข้านอน ผิวของคุณกระจ่างใส และเป็นมันเงา ถ้าคุณบอกว่าปีนี้คุณอายุ สามสิบ ปี สี่สิบ ก็ยังอายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปี อย่ารีบไปร้านเสริมสวย แล้วอันนี้ล่ะ เป็นแบรนด์ในประเทศขนาดใหญ่ มีริ้วรอยตรงไหนจะทาตรงไหน มีรอยย่นตรงไหนก็ทาตรงนั้น จำไว้ รับประกันความถูกต้อง ไม่ว่าคุณจะมีริ้วรอยบนหน้าผาก แค่ไปลองลาย
อย่าหลงกลนะทุกคน นี่คือลักษณะของครีมต่อต้านริ้วรอยกระชับที่แท้จริง แล้วจะทราบได้อย่างไรว่าครีมต่อต้านริ้วรอยที่แท้จริงคืออะไร ก่อนอื่นให้ดูที่หมายเลข ครีมต่อต้านริ้วรอยของแท้ของเราทุกขวด ทั้งหมดมีรหัสความปลอดภัย แล้วดูบรรจุภัณฑ์ แค่ดูราคา เราเป็นโรงงานโดยตรง ไม่มีพ่อค้าคนกลางสร้างความแตกต่าง บำรุงผิวอย่างล้ำลึก ไม่ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก ปรับปรุงปัญหาถุงใต้ตาที่บ้าน เพื่อนอย่าซื้อผิด ไม่ต้องซื้อสิบขวดแปดขวดทำไมไม่ซื้อสองขวดมาลองที่บ้านล่ะ ได้ผลดีไหม คุณมีคำพูดสุดท้าย อีกทั้งเราล้วนเป็นโกดังและโรงงานที่รับออเดอร์ ส่งตรงถึงมือคุณ เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้วันนี้ คุณสามารถเพลิดเพลินกับการจัดส่งตรงไปยังคลังสินค้าได้ ส่งตรงจากโกดังถึงประตูบ้านคุณ ตอนนี้ไม่ซื้อมัน ฉันไม่สามารถเข้าใจมันจริงๆ เพราะพลาดโปรนี้ มันไม่มีอีกไปจริงๆ